ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊ฟองเบียร์ งวดประจำวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองห้าหกเจ็ด แนวทางลาวพัฒนาของเจ๊ฟองเบียร์งวดนี้ วิ่งรูด เก้า เจาะ เก้าหนึ่ง เก้าหก และ เก้าเจ็ด เม็ดเดียว เก้าแปด ชุดสามตัว สี่ แปด เก้า สาม ศูนย์ เก้า และ ห้า เก้า หก ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ